เก็บศัพท์ภาษาอังกฤษจากประโยคชุดที่ 5
The police charged him with murder.
ตำรวจแจ้งข้อหาเขาว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
The police charged him with murder.
ตำรวจแจ้งข้อหาเขาว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
She bought an expensive dress and charged it on his credit card.
เธอได้ซื้อกระโปรงชุดราคาแพงมาและให้เรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตของเขา
She bought an expensive dress and charged it on his credit card.
เธอได้ซื้อกระโปรงชุดราคาแพงมาและให้เรียกเก็บเงินจากบัตรเครดิตของเขา
The soldiers charged their enemy.
ทหารไล่ปะทะศัตรูของพวกเขา
The soldiers charged their enemy.
ทหารไล่ปะทะศัตรูของพวกเขา
An airbag is a safeguard against car crashes.
ถุงลมเป็นเครื่องมือป้องกันอันตรายจากรถชน
An airbag is a safeguard against car crashes.
ถุงลมเป็นเครื่องมือป้องกันอันตรายจากรถชน
By his authority, he should be able to arrest a politician.
โดยอำนาจหน้าที่ของเขาแล้วเขาน่าจะสามารถจับกุมนักการเมืองได้
By his authority, he should be able to arrest a politician.
โดยอำนาจหน้าที่ของเขาแล้วเขาน่าจะสามารถจับกุมนักการเมืองได้
The local authorities will take immediate action on drug smuggling.
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจะดำเนินการลงมือปฏิบัติทันทีกับการลักลอบขนยาเสพติด
The local authorities will take immediate action on drug smuggling.
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจะดำเนินการลงมือปฏิบัติทันทีกับการลักลอบขนยาเสพติด
He was arrested for smuggling heroin into the country.
เขาถูกจับกุมฐานการลักลอบขนเฮโรอีนเข้าในประเทศ
He was arrested for smuggling heroin into the country.
เขาถูกจับกุมฐานการลักลอบขนเฮโรอีนเข้าในประเทศ
She listened quietly through the entire story.
เธอฟังอย่างเงียบๆโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบในเรื่องทั้งหมด
She listened quietly through the entire story.
เธอฟังอย่างเงียบๆโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบในเรื่องทั้งหมด
The monk has devoted his life to practicing meditation.
พระสงฆ์ได้อุทิศทั้งชีวิตของท่านเพื่อการฝึกปฏิบัติสมาธิ
The monk has devoted his life to practicing meditation.
พระสงฆ์ได้อุทิศทั้งชีวิตของท่านเพื่อการฝึกปฏิบัติสมาธิ
During the war, medicines were in short supply.
ในระหว่างช่วงสงครามยาอยู่ในภาวะเป็นเสบียงที่ขาดแคลน
During the war, medicines were in short supply.
ในระหว่างช่วงสงครามยาอยู่ในภาวะเป็นเสบียงที่ขาดแคลน
In a healthy economy, the supply and demand should be in balance.
ในระบบเศรษฐกิจที่แข็งแรงปริมาณที่สนองให้กับระบบกับปริมาณที่ต้องการควรอยู่ในสมดุล
In a healthy economy, the supply and demand should be in balance.
ในระบบเศรษฐกิจที่แข็งแรงปริมาณที่สนองให้กับระบบกับปริมาณที่ต้องการควรอยู่ในสมดุล
We must refill the gasoline tank before leaving.
เราต้องเติมน้ำมันรถลงถังน้ำมันให้เต็มก่อนการออกเดินทาง
We must refill the gasoline tank before leaving.
เราต้องเติมน้ำมันรถลงถังน้ำมันให้เต็มก่อนการออกเดินทาง
Can you buy me a refilled pack of this detergent?
คุณสามารถซื้อผงซักฟอกนี้ที่เป็นถุงเติมสักอันหนึ่งให้ฉันหน่อยได้ไหม
Can you buy me a refilled pack of this detergent?
คุณสามารถซื้อผงซักฟอกนี้ที่เป็นถุงเติมสักอันหนึ่งให้ฉันหน่อยได้ไหม
He has a spare key.
เขามีกุญแจสำรอง
He has a spare key.
เขามีกุญแจสำรอง
His parents permitted him to drive when he was 17.
พ่อแม่ของเขาอนุญาตให้เขาขับรถได้ตอนที่เขาอายุ 17
His parents permitted him to drive when he was 17.
พ่อแม่ของเขาอนุญาตให้เขาขับรถได้ตอนที่เขาอายุ 17
Europe is being overrun with refugees.
ทวีปยุโรปกำลังถูกรุกกระจายเต็มไปด้วยผู้อพยพลี้ภัย
Europe is being overrun with refugees.
ทวีปยุโรปกำลังถูกรุกกระจายเต็มไปด้วยผู้อพยพลี้ภัย
Weeds had overrun the garden.
วัชพืชได้แพร่กระจายจนเต็มพื้นที่สวน
Weeds had overrun the garden.
วัชพืชได้แพร่กระจายจนเต็มพื้นที่สวน
You need a permit to fish in the lake.
คุณจำเป็นต้องมีใบอนุญาตตกปลาในทะเลสาบ
You need a permit to fish in the lake.
คุณจำเป็นต้องมีใบอนุญาตตกปลาในทะเลสาบ
Do you have a spare room for rent?
คุณมีห้องว่างสำหรับการเช่าไหม
Do you have a spare room for rent?
คุณมีห้องว่างสำหรับการเช่าไหม
Do you have a spare tire in this car?
คุณมียางสำรองหรือยางอะไหล่ในรถคันนี้ไหม
Do you have a spare tire in this car?
คุณมียางสำรองหรือยางอะไหล่ในรถคันนี้ไหม
Refill my coffee, please.
เติมกาแฟให้ผมด้วยครับ
Refill my coffee, please.
เติมกาแฟให้ผมด้วยครับ
The last series of rainfalls refilled the reservoir.
ฝนที่ตกต่อเนื่องกันครั้งล่าสุดนั้นได้เติมน้ำลงไปในเขื่อนกักเก็บน้ำจนเต็ม
The last series of rainfalls refilled the reservoir.
ฝนที่ตกต่อเนื่องกันครั้งล่าสุดนั้นได้เติมน้ำลงไปในเขื่อนกักเก็บน้ำจนเต็ม
Who will provide the camp's food supplies?
ใครจะตระเตรียมหรือจัดหาเสบียงอาหารของค่ายนั้น
Who will provide the camp's food supplies?
ใครจะตระเตรียมหรือจัดหาเสบียงอาหารของค่ายนั้น
He devoted his spare time to painting.
เขาได้อุทิศเวลาว่างของเขาให้กับการวาดรูป
He devoted his spare time to painting.
เขาได้อุทิศเวลาว่างของเขาให้กับการวาดรูป
She devoted her entire life to social works.
เธออุทิศชีวิตทั้งชีวิตของเธอให้กับงานช่วยเหลือสังคม
She devoted her entire life to social works.
เธออุทิศชีวิตทั้งชีวิตของเธอให้กับงานช่วยเหลือสังคม
We spent the entire vacation at the beach.
เราใช้เวลาพักผ่อนทั้งหมดอยู่ที่ชายหาด
We spent the entire vacation at the beach.
เราใช้เวลาพักผ่อนทั้งหมดอยู่ที่ชายหาด
College students often question teachers' authority.
นักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยมักจะสงสัยความรู้ความสามารถของครู
College students often question teachers' authority.
นักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยมักจะสงสัยความรู้ความสามารถของครู
He has the authority to act on my behalf.
เขามีอำนาจที่ได้รับมอบหมายให้กระทำในฐานะที่เป็นตัวแทนหรือในนามของฉัน
He has the authority to act on my behalf.
เขามีอำนาจที่ได้รับมอบหมายให้กระทำในฐานะที่เป็นตัวแทนหรือในนามของฉัน
A provincial governor has authority over the entire province.
ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจบริหารควบคุมครอบคลุมทั่วตัวจังหวัดทั้งหมด
A provincial governor has authority over the entire province.
ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจบริหารควบคุมครอบคลุมทั่วตัวจังหวัดทั้งหมด
I bought a protection device to safeguard my computer against electric shocks.
ฉันซื้ออุปกรณ์ป้องกันมาเพื่อปกป้องคอมพิวเตอร์ของฉันจากกระแสไฟกระตุก
I bought a protection device to safeguard my computer against electric shocks.
ฉันซื้ออุปกรณ์ป้องกันมาเพื่อปกป้องคอมพิวเตอร์ของฉันจากกระแสไฟกระตุก
He was charged with safeguarding the vice president.
เขาถูกมอบหมายหน้าที่ให้ทำการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับท่านรองประธานาธิบดี
He was charged with safeguarding the vice president.
เขาถูกมอบหมายหน้าที่ให้ทำการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับท่านรองประธานาธิบดี
I did not charge you for the drink.
ฉันไม่ได้คิดค่าเครื่องดื่มกับคุณ
I did not charge you for the drink.
ฉันไม่ได้คิดค่าเครื่องดื่มกับคุณ
He was charged with drunk driving.
เขาถูกแจ้งข้อหาการขับรถขณะเมาสุรา
He was charged with drunk driving.
เขาถูกแจ้งข้อหาการขับรถขณะเมาสุรา
The suspect is being charged by the police.
ผู้ต้องสงสัยกำลังถูกตามไล่ล่าโดยตำรวจ
The suspect is being charged by the police.
ผู้ต้องสงสัยกำลังถูกตามไล่ล่าโดยตำรวจ
You have to charge the battery.
คุณจะต้องอัดไฟหรือประจุไฟเข้าแบตเตอรี่
You have to charge the battery.
คุณจะต้องอัดไฟหรือประจุไฟเข้าแบตเตอรี่
The new law charges local authorities to keep control of industrial pollution.
กฎหมายใหม่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดำเนินการควบคุมมลพิษทางอุตสาหกรรม
The new law charges local authorities to keep control of industrial pollution.
กฎหมายใหม่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดำเนินการควบคุมมลพิษทางอุตสาหกรรม
Don't go near the bull, it can charge you.
อย่าไปใกล้วัวกระทิงตัวนั้น มันสามารถพุ่งเข้าใส่หรือไล่ขวิดคุณได้
Don't go near the bull, it can charge you.
อย่าไปใกล้วัวกระทิงตัวนั้น มันสามารถพุ่งเข้าใส่หรือไล่ขวิดคุณได้
There is no safeguard to prevent corruption.
ไม่มีสิ่งป้องกันใดๆที่จะมาช่วยป้องกันการทุจริตกินสินบน
There is no safeguard to prevent corruption.
ไม่มีสิ่งป้องกันใดๆที่จะมาช่วยป้องกันการทุจริตกินสินบน
What authority do you have in entering this house?
คุณมีสิทธิ์อะไรในการเข้ามาบ้านหลังนี้
What authority do you have in entering this house?
คุณมีสิทธิ์อะไรในการเข้ามาบ้านหลังนี้
Any building alterations must be permitted by the city authority.
การดัดแปลงอาคารใดๆต้องถูกอนุญาตโดยหน่วยงานที่มีอำนาจควบคุมของเทศบาลเมือง
Any building alterations must be permitted by the city authority.
การดัดแปลงอาคารใดๆต้องถูกอนุญาตโดยหน่วยงานที่มีอำนาจควบคุมของเทศบาลเมือง
They tried to smuggle some medical supplies from the hospitals to refugee camps.
พวกเขาพยายามลักลอบขนเวชภัณฑ์ทางการแพทย์บางส่วนจากโรงพยาบาลไปยังค่ายผู้อพยพลี้ภัย
They tried to smuggle some medical supplies from the hospitals to refugee camps.
พวกเขาพยายามลักลอบขนเวชภัณฑ์ทางการแพทย์บางส่วนจากโรงพยาบาลไปยังค่ายผู้อพยพลี้ภัย
The entire building was burnt down.
อาคารทั้งหลังถูกไฟไหม้ราบหมด
The entire building was burnt down.
อาคารทั้งหลังถูกไฟไหม้ราบหมด
She devoted herself to her children.
เธอได้สละตัวเธอเองให้กับลูกๆ
She devoted herself to her children.
เธอได้สละตัวเธอเองให้กับลูกๆ
This reservoir is the city's main water supply.
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งส่งน้ำหลักของเมือง
This reservoir is the city's main water supply.
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นแหล่งส่งน้ำหลักของเมือง
You cannot swim in the reservoir.
คุณไม่สามารถว่ายน้ำในอ่างเก็บน้ำได้นะ
You cannot swim in the reservoir.
คุณไม่สามารถว่ายน้ำในอ่างเก็บน้ำได้นะ
The waiter refilled his glass with strong brandy.
บริกรเติมบรั่นดีอย่างแรงลงในแก้วของเขา
The waiter refilled his glass with strong brandy.
บริกรเติมบรั่นดีอย่างแรงลงในแก้วของเขา
The average rainfall in deserts is less than 10 inches per year.
ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเฉลี่ยในเขตทะเลทรายมีค่าน้อยกว่า 10 นิ้วต่อปี
The average rainfall in deserts is less than 10 inches per year.
ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเฉลี่ยในเขตทะเลทรายมีค่าน้อยกว่า 10 นิ้วต่อปี
I spend my spare time writing a novel.
ฉันใช้เวลาว่างของฉันไปกับการเขียนนวนิยาย
I spend my spare time writing a novel.
ฉันใช้เวลาว่างของฉันไปกับการเขียนนวนิยาย
I will attend the ceremony if the weather permits.
ผมจะเข้าร่วมพิธี ถ้าสภาพอากาศเอื้ออำนวย
I will attend the ceremony if the weather permits.
ผมจะเข้าร่วมพิธี ถ้าสภาพอากาศเอื้ออำนวย
His lecture overran the time allowed.
การบรรยายของเขาใช้เวลาที่อนุญาตหรือเวลาที่กำหนดเกิน
His lecture overran the time allowed.
การบรรยายของเขาใช้เวลาที่อนุญาตหรือเวลาที่กำหนดเกิน